สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ แฟนๆ ของพ่อใหญ่สีน้ำ เจอกันอีกวันนี้ มื้อนี้ครับมีแนวเว้าให้พี่น้องฟัง พี่น้องสนใจ ถามพ่อใหญ่ ยามยาตรานี่ของพราหมณ์นั้นหมายความ โอ้ ยามยาตรา ยาตราก็คือเดินทางนะครับผม สิไปหั้นไปนี่ ไปค้าไปขาย ไปสอบจั่งซี้นะครับ ไปทำงานทำการ สิร่ำสิรวย สิไปทวงหนี้ทวงสินจั่งซี้นะ เขาเรียกว่ายามสิไปเขาเอิ้นว่ายาตรา แต่ว่าก็สมมุติวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นี่เขาเจ้ามีพิธีการเด้ ไปที่ประสบโชคประสบชัย ได้ตามสมมักสมผล ได้ตามปรารถนา โบราณเพิ่นว่า แต่ว่าสายพราหมณ์ เขาเจ้าถือสิไปค้าไปขาย สมมุติว่าสิไปทำงานเนาะ กรุงเทพฯ กรุงไทย ไปทำงานต่างประเทศจั่งซี้ คันคนเกิดวันจันทร์จั่งซี้ เฮ็ดจั่งใด วันอาทิตย์จั่งซี้ ก่อนสิไป ไปค้าไปขาย หงายมือ ไปค้าควาย สมมุติว่าครับ ค้าควายต่างไป ลงไปครับไทยพุ้นละ หรือว่าสิไปครับ ค้าไปขาย ไปสอบแข่งขันจั่งซี้ มันมีพิธีการยาตรานี่คือ เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดเกิดวันอาทิตย์ ก่อนที่ไปค้าไปขาย การที่ไปทวงหนี้ทวงสินนะครับ ไปหาเงินหาทอง คันคนวันอาทิตย์นี่ ก่อนสิออกไปนี่ เพิ่นก็ให้หันหน้าออกไปทางพุ้นล่ะครับ เว้ากันภาษาไทบ้านว่าทางทิศเทวดาอยู่ ทิศใด เพิ่นก็อยู่ประจำคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เทวดาเพิ่นอยู่ประจำให้ว่าเป็นยาม บ่ขาดจักเทื่อทิศนี้ครับ เฮาก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจักหน่อยหนึ่ง แล้วบัดนี้ก็มาห้องน้ำ มาห้องน้ำก็ตักขันน้ำนี่ครับ ให้มันลวดแฟะพุ้นละ มาก็มาล้างหน้าล้างตาให้สะอาดสะอ้าน ล้างปากล้างคอล้างคิ้วล้างคาง ให้มันสะอาด ให้มันหมดจดพุ้นละครับ ล้างหน้าซะก่อน แล้วยังเอาผ้ามาเช็ดหน้าให้มันแห้ง ให้มันเกลี้ยงมันเกลา ยังออกเดินทาง สิไปทางใดก็ซ่าง สมมุติว่าสิไปทางครับ ทิศตะวันตกละมื้อนี้นะ ถ้าว่าเจ้าหนี อันลูกหนีไปทางพุ้น คือหม่องทำงานไปทางพุ้นนี่ ก็ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซะก่อน จั่งโค้งมาไปทางทิศตะวันตก ทางที่เฮาจะไป ท่านสิประสบกับโชคกับชัยได้ครับ ตามความมุ่งมาดปรารถนา ว่าซั่นเด้ อันนี้ คนวันอาทิตย์ อย่าลืม เฮ็ดหยังก็ซ่าง ทำงานมงคล ให้มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเอง บ่ผิดบ่พลาด ไปทวงหนี้ก็สิเจออยู่เฮือนได้พร้อม เพิ่นว่าคนเกิดวันอาทิตย์ใส่น้ำล้างหน้าเด้อ ดีที่สุดก่อนเดินทางครับ